ครับคลิปนี้ก็พามาซ่อมพัดลมนะครับ ติดผนังนะครับ hatari นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้ามีมิเตอร์นะครับ ตั้งเลี้ยงความต้านทานแล้วก็วัดนะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าพัดลมเป็นแบบกดนะครับ ก็ให้กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามดูแล้วว่าความต้านทานมันขึ้นไหมครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ลองดึง นะครับดึงสลักเกียร์นะครับเกียร์หนึ่ง มิดอิมซิมนะครับไม่ขึ้น อ่าเกียร์สองไม่ขึ้นเกียร์สามไม่ขึ้นสันนิษฐานนะครับให้ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับว่าสายมันขาดในไหม นะครับ เอ ซี ดูไล่ดู บางทีสายขาดในก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาดแล้วครับเพราะพัดลมตัวนี้มันมัน fix นะครับ มันไม่ได้เคลื่อนย้ายเหมือนพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ แล้วก็อันดับที่สองนะครับก็คือ ฟิวขาดไหมนะครับให้เราหมุนดู โอ้ไหลลื่นนะครับ ไหลลื่นอาจจะไม่ใช่ฟิวหรืออาจจะใช่ฟิวก็ได้ครับนะครับ ให้ทำการแกะนะครับ ฝาหลังดูนะครับแล้วก็แกะที่ตัวมอเตอร์นะครับมันจะมีฟิวนะครับ เราลองวัดดูนะครับอ่ะแกะครับผม ครับเมื่อแกะด้านหลังนะครับมองด้วยตาเปล่าแล้วนะครับเราก็ทำการวัดนะครับปรากฏว่าสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ดึงนะครับมัน คือวัด ขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับ กับ สายไฟเข้าเนี่ยมันไม่สัมผัสกันนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้คัตเตอร์ขูดหรือว่ากระดาษทรายลูบก็ได้นะครับทั้งสองด้านนะครับ ทั้ง ฝั่งตัวนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตัวนี้นะครับ อ่า แล้วขูดนะครับขัดก็ได้นะครับเดี๋ยว ประกอบเดี๋ยวลองให้ดูครับ ครับหลังจากซ่อมสวิตช์นะครับกระดาษทรายขัดแล้วนะครับ อ่าก็ เปิดแล้วก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับอ่าเพราะว่า ฟิวน่าจะเสียนะครับนี่ฟิวจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับถ้ามันแกนไม่ฝืดนะครับเราไม่ต้องไปแกะน็อตสี่ตัวก็ได้นะครับเราค่อยๆเขี่ย นะครับเขี่ยสายที่เขาสาย cable tie รัดนะครับ ชุดสายไฟนะครับ เราจะเห็นฟิวลักษณะตัวสีขาวนะครับบางเครื่องก็เป็นตัวสีดำนะครับ ลักษณะนี้นะครับให้เราวัดนะครับ วัดแล้วใช้ความทานวัดนะครับถือไม่มีมิเตอร์นะครับลองซื้อนะครับหรือจะต่อตรงลองดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองต่อตรงดูนะครับ โดยการบิดเลยนะครับบิดตัวฟิวนะครับ ครับ บิดฟิวอย่างนี้เลยนะครับลองดูนะครับหรือว่าจะใช้ถาวรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับจริงๆมัน มันไม่น่าจะ มีปัญหาหรอกครับอันที่ลองมานะครับแต่ว่าถ้าป้องกันดราม่าก็ ซื้อฟิวมาต่อนะครับ เพราะว่าแกนมันไม่ฝืดนะครับ ตอนนี้จะวัดปลายสายให้ดูนะครับว่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ เปิดเกียร์ค้างไว้นะครับเกียร์สามนะครับตอนนี้ ตั้งเลี้ยงความต้านทานนะครับดิจิตอลมิเตอร์นะครับ วัด ปลายสายดูนะครับ เบื้องต้นนี้มอมอเตอร์ตัวที่สลับใส่นะครับน่าจะขาดเหมือนกันนะครับ ความต้านทานไม่ขึ้นเลย นะครับอ่ะตอนนี้ สังเกตดูนะครับวัดความต้านทานก็ได้ สี่ร้อย หกสิบห้า กิโลโอห์มนะครับเกียร์สามนะครับเกียร์สองเกียร์หนึ่งก็จะความต้านทานก็จะลดลงนะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นที่ฟิวส์นะครับแล้วก็สวิตช์ เนื่องจากไม่ได้ใช้งานนานนะครับก็จะเป็นคราบสนิมนะครับ โอเคครับหมุนเรียบร้อยนะครับ เสียงนิ่มมากเสียงนิ่มมาก ตัวสายนะครับตัวสายน่าจะไม่ทำงานนะครับ เราลองต่อตรงดูนะครับ สวิตช์เสียหรือไม่ต่อตรงดู อ่าต่อตรงตัวสายก็ทำงานนะครับ แสดงว่าสวิตช์ตัวสายก็เสียนะครับ อ่า ก็ทำการเปลี่ยนนะครับหรือว่า จะต่อตรงเลยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สมาชิก เอฟ ซี นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ไม่น่าจะยุ่งยากนะครับสำหรับการซ่อมนะครับ แต่ว่า ถ้าฟิวตัวนี้มันอยู่ลึกนะครับก็ควรแกะน็อตนะครับแล้วก็ล้างแกนไปด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือมือเก่านะครับแล้วแต่ความถนัดของท่านนะครับสวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์กด แชร์ช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็จะมาแก้ไขนะครับรถสตาร์ทไม่ติดเนาะวัดไฟนะครับเอาแบตไปชาร์จแป๊บเดียวก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ สาเหตุมันไม่ได้เยอะนะครับ เนี่ยสังเกตดูขั้วนะครับจะเป็นขี้ขี้เกลือนะครับ อ่ามันจะสัมผัสกับแบตไม่ดีนะครับทั้งๆที่เราขันน็อตแน่นนะครับ อ่าเวลาสตาร์ทนี่เวลาวัดขั้วแบตนี่มันจะได้สิบสองโวลต์นิดๆนะครับ มาวัดที่ตรงขั้ว ตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับอ่าวิธีแก้ไขก็ขัดนะครับใช้ใบเลื่อยขัดหรือว่าใบมีดขัดก็ได้นะครับให้เป็นร่องนะครับ
สตาร์ทก็ที่ติดมัน
ใช้ตัวนี้นะครับขัดนะครับใบเลื่อยก็ได้นะครับหรือใบมีดนะครับขัด ทั้งสองฝั่งนะครับขั้วมันเป็นสนิมนะครับขั้วนี้ด้วยนะครับ หลังจากขัดแล้วนะครับ อ่าแน่นพอสมควรนะครับ อ่าแหวนรองอีกอ่าไฟอยู่ที่สิบสอง นะครับ สิบสองโวลต์ โอ้ อ่าสิบสองจุดหนึ่งสี่อ่ะตาสตาร์ท
เออเด็กวะ
ตึ๊ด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 นะครับอาการเล็กๆน้อยๆนะครับ มันจะอาจจะอืดหน่อยธรรมดามันนะครับ เรียบร้อยครับ